สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกคนครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับติติ Bravo และมุมมองน้ำมันประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน มุมมองวันนี้เป็นยังไงมาดูกันครับ ขออัปเดตต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่ให้ไว้มี สาม โซนด้วยกันที่สามารถพิจารณาเทรด sell ได้นะครับ ก็คือตรงชุดนี้เป็น supply zone ของ หนึ่ง ชั่วโมง และชุดนี้เป็นของ สี่ ชั่วโมง และสุดท้ายภาพของ Day นั่นเองครับ จากที่ให้ไว้ สาม โซนในสัปดาห์ที่แล้ว ปรากฏว่าพอราคาปรับตัวขึ้นมาตรงชุดแรกตรงนี้ครับ มีการ action ลงเล็กน้อยครับในชุดนี้เนาะ แต่ถ้าให้เช็คสัญญาณจริงๆครับเดี๋ยวได้เช็คสัญญาณแล้วตรงชุดนี้เกิดสัญญาณ overbought ขึ้นมานะครับใน time frame ที่เล็กลงทำให้โซนตรงนี้ไม่ปลอดภัยที่จะสามารถเข้าเทรด sell ได้แล้วนั่นเองครับ โซนถัดไปที่เราพิจารณากันก็คือโซน สี่ ชั่วโมงตรงนี้เช่นเดียวกันครับ สี่ ชั่วโมงตรงชุดนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาและ action ลงไปเล็กน้อย แต่ปรากฏว่าถ้าเช็คสัญญาณโมเมนตัมให้ดีก็เกิดการ overbought เช่นเดียวกันครับใน time frame ที่เล็กลงเนาะตรงชุดนี้ทำให้โซน สี่ ชั่วโมงนี้ไม่ปลอดภัยที่จะเข้าเทรด sell แล้วนั่นเอง ซึ่งเราจะสามารถรอพิจารณาได้ที่โซนสุดท้ายก็คือภาพของ Day ตรงชุดนี้ครับ นี่ได้ที่ได้ให้ไว้ ปรากฏว่าโซนของ Day ตรงนี้นะครับ ราคาได้ปรับตัวขึ้นมาใช้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เนาะ ปรากฏว่าขึ้นมาแล้วแล้วก็ปรับตัว action ลงไปครับ แต่ว่ากรอบโซนตรงนี้ค่อนข้างกว้างนั่นเองนะครับทำให้ชุดนี้เราจะต้องรอสัญญาณ confirm ครับ และติได้เห็นสัญญาณ confirm แล้วนะครับ ในของภาพของ Day ตรงนี้ครับ ก็คือสัญญาณของ pattern ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ pattern ที่มีชื่อว่า คิว เอ็ม นั่นเองครับ ตรงชุดนี้ราคาก็ปรับตัวขึ้นมาใช้แล้วก็ปรับตัวลงไปเลยนะครับ ตรงชุดนี้เนาะแต่ปรับตัวลงแรงจริงๆนะครับ ในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับ ในวันพุธที่ผ่านมาเนาะเพราะส่วนใหญ่แล้วน้ำมันนะครับ จะมีข่าวในช่วงของวันพุธนั่นเองเนาะทำให้น้ำมันเกิดการแรงเทขายลงมาตรงชุดนี้ครับ เทขายมาเยอะมากเลยครับ แล้ววันนี้เราจะพิจารณาพิจารณายังไงกันต่อดีเนาะเดี๋ยวมาดูกันขอล้างทั้งหมดก่อนเลย ในภาพของ Day ครับ ปัจจุบันก็ยังมีมุมมองว่าน่าเทรด sell ได้เปรียบอยู่ดี เพราะว่าราคาได้เป็นเทรนขาลงลงมาเนาะก็คือทำ low ทำ high ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ตรงชุดนี้มีแนวโน้มเป็นเทรนขาลงลงมาตรงชุดนี้ครับทำให้เราก็สามารถพิจารณาที่จะเทรด sell กันได้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงโซนเดิมนี่แหละ ที่มีอยู่นะครับที่รออยู่ตรงนี้ หนึ่ง ราคานะครับ และมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าราคาปรับตัวทะลุเบรกขึ้นมาได้ จะมีพิจารณาอีกที่หนึ่งก็คือโซนราคาข้างบนนี้นั่นเองเนาะส่วนตรงจุดนี้ครับ อย่างที่ได้บอกไปในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ เขายังติดอยู่ demand zone ตรงนี้แหละ ที่เหมือนเขาจะแทงทะลุไปแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สามารถชนะได้อย่างชัดเจนครับทำให้เกิดการที่ราคาผลักตัวขึ้นไปมาในชุดนี้นี่แหละ ที่ทำให้เราเห็นเมื่อวานนี้ ต่อให้ราคาปรับตัวร่วงลงมาครับ และก็ยังมีแรงซื้อกลับขึ้นไปในแท่งเดียวตรงนี้แหละ ของเมื่อวานนี้เนาะทำให้ทีนี้เราจะพิจารณาเทรดยังไงกันดีนะครับ ในภาพที่เล็กลงเนาะภาพของ Day ก็คือจะรอในกรอบโซนเดิมครับ แต่ตรงนี้จะต้องรอโดยการใช้สัญญาณ confirm แล้วนะครับ ในรูปแบบของ คิว เอ็ม นั่นเองเนาะก็อาจจะใช้ คิว เอ็ม ใน time frame ที่เล็กลงเหมือนเดิมครับ แล้วก็ชุดข้างบนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รอสัญญาณ คิว เอ็ม เนาะในภาพที่เล็กลงนั่นเองครับ ทั้ง สองโซนเลยนะครับ ถ้าปรับตัวขึ้นมาเนาะ และทีนี้ในภาพของภาพเล็กครับ มุมมองหน้าเทรด sell ก็ยังได้เปรียบเหมือนกันนะครับ ในของ สี่ ชั่วโมงเนาะ เพราะราคาก็ได้ทำ low ทำ high ที่ต่ำลงมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ในชุดนี้ นี่ ทำให้มองว่าใน สี่ ชั่วโมง จุดที่สามารถพิจารณาเทรด sell ได้ก็จะมีกรอบโซนตรงนี้ ซึ่งราคาได้ปรับตัว action ลงมาแล้วครับ ราคาได้เด้งแล้วมาแล้วในเมื่อเช้านี้ครับ ทำให้ตรงจุดนี้ถ้าเราจะเทรดครับ เหมือนเดิมเลยก็คือ pattern ที่เราคุ้นเคยครับ จะต้องรอราคาปรับตัวขึ้นมาในภาพของรูปแบบของ คิว เอ็ม Sell ที่เราจะสามารถเทรด sell ลงไปได้นั่นเองเนาะ เพราะว่าโซนถูกทดสอบแล้วเราไม่สามารถเล่นในจุดที่เขาเพิ่งมาสัมผัสได้นะ นี่ขอ mark ราคาไว้หน่อยที่ถ้าเราจะเล่นเนาะ รอที่ไหล่ขวาของเขานี่เองนะครับ รอให้เกิดโครงสร้างแบบนี้แล้วเราค่อยเทรดกันนะครับ และมีอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ถ้าในภาพของ หนึ่ง ชั่วโมงล่ะ หนึ่ง ชั่วโมงเขาก็มา action ที่โซนตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นโซนที่ซ้อนกันอยู่นั่นเองนะครับ ทั้ง สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงและราคาได้ปรับตัวลงมาแล้วนะครับ ชุดนี้ก็จะรอสัญญาณเหมือนเดิมครับ ก็คือรอสัญญาณเป็นภาพ คิว เอ็ม ที่จะเทรด sell ลงมาได้นั่นเองนะครับ ในกรอบโซนตรงนี้นะครับ ถ้ากรอบโซนตรงนี้ไม่ได้เกิดสัญญาณ คิว เอ็ม ให้เราครับ จะรอพิจารณาเทรดโซนข้างบนเลยครับ และในมุมมองอีกมุมมองครับ ถ้าเป็นมุมมองของโครงสร้างนะ ในมุมมองของตีในวันนี้ครับ มีโอกาสที่ราคาก็ยังจะปรับตัวอยู่ในกรอบโซนนี้แหละ ตราบใดที่ demand zone นี้ยังไม่ได้เบรกชนะชัดเจนเนาะ ก็จะอาจจะเป็นภาพนี้ครับ ที่ราคาสามารถปรับตัวได้ อาจจะบีบตัวแคบๆแบบนี้ครับ อยู่ในกรอบเป็นสามเหลี่ยมก็ได้เช่นเดียวกันครับ แบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลองพิจารณากันดูอีกทีครับ แต่ภาพหลักๆวันนี้ก็ขอ pattern ในการ confirm ที่ชัดเจนเนาะ เพราะว่าราคายังวิ่งอยู่ในกรอบทั้ง demand zone ตรงนี้และก็ supply zone ตรงนี้ครับ เพราะว่าดูจากเมื่อคืนแล้วเนาะ ตรงชุดนี้ก็ราคามา test ตรง demand zone ตรงนี้อีกทีนึงครับ ก็ปรับตัวขึ้นไปครับ และมี demand ที่ซ้อนอยู่ด้วยเหมือนกันเนาะในชุดนี้นั่นเองนะครับทำให้ราคาผลักตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ ค่อนข้างมีความลังเลนะในการเทรดในวันนี้รอสัญญาณ confirm ให้ชัดเจนด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทาง Bravo Trade Academy เราก็จะมีคลิปดีๆ มุมมองดีๆ สาระดีๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับทุกคนครับ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ